สวัสดีครับทุกคนพบกับสบายออเดอร์อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นรหัสของ King ANTP ครับ เป็นกางเกงผ้าร่ม ก็จะมีค้าในส่วนของ 3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วนค้ากันไปนะครับลูกค้ามาดูกันเลย งานตัวนี้ 90 โลนะครับ 90 โลก็มีกี่ตัวผมเฉลี่ยให้ประมาณ 300 ตัวแล้วกัน แล้วก็เรามาดูงานกันเป็นงานจีนนะครับ ลูกค้า มาเริ่มกันเลยครับลูกค้า นี่ เกงแบบนี้นะลูกค้าเนี่ยใส่ได้สบายๆใส่อยู่บ้านใส่เที่ยว ใส่ไป ทะเล หรือใส่ไปกิจกรรมเตะบอลเล่นกีฬาเล่นฟิตเนสได้หมดเลยกางเกงพวกนี้ครับใส่ง่ายครับสบายๆนี่ผ้าแบบนี้ งานจีนจะไม่ได้เน้นในเรื่องของแบรนด์มากนะครับ ลูกค้าต้องแจ้งก่อน แต่ว่าเขาจะมีความแฟชั่น แล้วก็ผ้าอะไรค่อนข้างดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์มาก ถ้าเทียบกับงานญี่ปุ่นนะครับ นี่
สูงหน่อยจ้ะพี่สูงได้เลย
เอาโทษทีโทษที
เออนั่นแหละประมาณนี้ ฝากดูแบรนด์ให้ด้วยนะคะ
แบรนด์หลุดมาแล้วนี่ครับไนกี้ สีเขียวนีออนตรงปลายตรงนี้นี่ แล้วก็ เนี่ยแต่ทรงเขาสวยนะครับลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีแบรนด์นะแต่ทรงเขาสวยเนี่ยพอๆกับแบรนด์เมื่อกี้เลยถ้าลูกค้าเห็นตะกี้เนี่ย เนี่ย3ส่วน4ส่วนเนี่ยปนกันไปนะ แต่มันใส่ง่ายครับลูกค้าอย่างเงี้ย ใส่ได้ทุกโอกาสขายง่าย
งานคะ เอวยังยืด
งานก็จะค้าไปนะครับลูกค้ามีผ้าตะข่ายบ้างบางตัวก็จะเป็นยางยืดเป็นตัวซิปแล้วก็เป็นตัวเหมือนผูกเชือก อย่างนี้ก็จะปนไปบ้าง
Under Armour
มีผู้หญิงด้วย
นี่อันนี้ได้เป็นงานผู้หญิงมีปนไปด้วยนิดหน่อยเป็น Under Armour ครับตัวนี้นี่
สีสวยโดนแดด
เนี่ยแผ่นผ้าร่มอย่างเงี้ยมีซับในอย่างเงี้ยใส่ได้เนี่ย
เก็บกระเป๋าเข้าไป
ไม่ต้อง
อันนี้น่าจะแบรนด์หรือเปล่าขอดูหน่อยนะ คล้ายๆรีบอกไม่ใช่
ของผู้หญิง
แต่เป็นของผู้หญิงนี่ตัวนี้
ไซส์เป็นยังไงไซส์
ไซส์ก็ค้ากันเลยนะเท่าที่ดูก็เนี่ยมี S M L แล้วก็บางตัวก็ถ้าดูจากที่เห็นเนี่ยเหมือนเป็น free size ก็นั่นแหละใส่ได้หมดเลย นี่
เอวยังยืด
เอวยางยืดนี่ สภาพเอวยางยืดยังดีอยู่นะลูกค้าเนี่ยยังไม่ยานเลยยังใหม่ๆอยู่เลย
ของ Adidas ครับ
อาดิดาสจ้า
เนี่ยอย่างตัวนี้Adidas
ไนกี้
นี่เป็นซิปเนี่ยแบรนด์แล้วก็เป็นยางยืดด้วยแล้วเป็นซิปด้วยนี่ไนกี้นะตัวนี้
กี้ ไซส์ XXXL อะไรแบบ
ไซส์ XL นะแต่ว่าคือถ้าไม่ต้องไซส์ XL ผมว่าก็ใส่ได้ถ้าผ้าแบบเมื่อกี้มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นให้ตัวดีนะ
อุ๊ยอันนี้คาโก้นี่หว่า
นะเดี๋ยวคาโก้เหรอแป๊บนึงนะ
เออ
นี่
เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋า
มีกระเป๋าข้าง
เนี่ยสวยมีกระเป๋าข้างด้วยนี่
เป็นงานผ้าร่ม
เห็นงานผ้าร่มนะแต่มีกระเป๋าข้างด้วยเฟี้ยวไปเลย
รุ่นนี้น่าจะปนชายหญิงนะพี่ขายปนชายหญิงได้เลยจ้ะ อันนี้
รุ่นนี้อาจจะปนชายหญิงนะครับผมก็คือขายได้เลยไม่ต้องเน้นผู้ชายนะเพราะว่า
ชอบ
มันเท่าที่ดูเนี่ยมีไซส์ผู้หญิงด้วยแล้วรวมถึงไซส์พวกนี้อย่างที่บอกมันเป็นกางเกงที่มันใส่ง่ายแม้ไซส์มาดูเป็น free size เงี้ยแต่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะไม่ต้องกังวล ดังนั้นก็ขายได้หมดเลยแต่ผู้หญิงผู้ชายขายได้หมดเลยตัวนี้
อาดิดาสจ้า เออเปิดแยกแบรนด์
แชมเปี้ยนครับผม
แชมเปี้ยน
โลโก้อยู่ตรงนี้นะ ดูยากนิดนึง อย่างตัวแบบเมื่อกี้มันดูใหญ่แต่ผู้หญิงใส่ได้นะ สบายสบาย เหมาะอากาศบ้านเราร้อนๆนี้ครับขายง่ายครับขายได้ตลอดผ้าพวกนี้ ลงที่ไหนก็ขายได้
อันนี้เป็นกางเกงใส่ลำลองเนาะ
นี่ใส่ลำลองได้อย่างเงี้ย
แต่งตัวเท่ๆแนว street ได้
เนี่ยออกกำลังกายก็ได้ street ก็ได้เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยยางยืดยังดีอยู่เลย
จำนวนแจ้ง จำนวนแจ้ง แจ้งเลย
จำนวนตัวนี้เฉลี่ยประมาณ ก็ประมาณบวกลบนะประมาณ300ตัวโดยประมาณ เป็นงานจีนนะครับผม มีขายาวปนไปด้วยแต่เป็นผ้านี่ เป็นผ้าแบบนี้นะเนี่ยยางยืดใส่สบาย นี่มีครับมีสกรีนหลังด้วยแล้วมีกระเป๋าหลังด้วยนะตัวนี้ นะอาดิดาส สี่ส่วนนี่ อุ๊บ ล่วงจ้ะ
ดูแบรนด์นะแบรนด์ออกดีนะ ดูแบรนด์
มาดูแบรนด์กัน เนี่ยเป็นผ้าแบบนี้ลูกค้าเนี่ยใส่สบายขายง่ายอย่างเงี้ยครับนี่ ยางยืด อันนี้แบรนด์ไหมมาไม่ใช่
เดี๋ยวพี่เบิร์ดทวนรหัสอีกรอบนะคะ
ครับผม
น้ำมัน
ANTP
ทัวร์รหัสกันอีกสักรอบเนอะก็ King โพดำ ANTP ครับผมกางเกงผ้าล่ม กางเกงผ้าล่มขา3ส่วน4ส่วน5ส่วน
ไนกี้
ไนกี้ออก นี่ก็เหมือนแบรนด์นะเนี่ย Butterfly เนี่ยผ้าดีมากนะลูกค้าเนี่ย ทรงบางตัวก็ออกแบบ street ก็คือใส่ทั่วไปได้ใส่เที่ยวได้ ไม่ต้องใส่แบบว่าอยู่บ้านอย่างเดียวนะเนี่ยใส่ได้หมดเลย ตัวนี้ป้ายห้อย Adidas นะครับผมนี่ป้ายห้อยด้วย แตนเนี่ยลุ้นแบรนด์ได้อยู่นะ
ของผู้หญิง
เป็นแบรนด์จีนแต่ก็มีแบรนด์ออกให้เห็นเหมือนกันก็ถือว่าคุ้มเลย อย่างที่บอกนะเนี่ยขาสั้นขายาวปนไปแต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นขาออกสั้นนิดนึง3ส่วน4ส่วนแล้วมีขายาวบ้าง ใส่ได้หมดเลยนะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลย นี่ใน Adidas โลโก้เล็กนิดนึง นี่ เป็นงานจีนนะลูกค้าแต่ก็มีแบรนด์ถือว่าออกโอเคนะใน range ราคานี้ สภาพดีมากเลย นี่ กระเป๋าสวยมีซิปด้วย
ขายกลุ่มลูกค้าวัยไหนได้บ้างคะรุ่นนี้
ขายกลุ่มลูกค้าก็ได้หมดเลยตั้งแต่ วัยรุ่นวัยทำงานเพราะว่าเป็นเสื้อพวกนี้มันใส่ได้แทบทุกวัยเลยแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ขายได้เหมือนกันที่เขาเน้นใส่สบายเพราะอย่างที่บอกบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนอะพวกอะไรที่มันใส่แล้วระบายอากาศดีเนี้ยขายง่ายครับขายได้ตลอดเลยได้ทุกหน้าเลยแล้วอย่างช่วงนี้หน้าร้อนขายได้แล้วครับไม่ต้องกลัว นี่กระเป๋านี้ให้ดูกระเป๋าเขาแหวกมากเลย อยู่ตรงกลางนะไม่ได้อยู่ตรงแบบตรงนี้นะอยู่ตรงกลางเลย ก็งานจีนนะครับลูกค้าก็มีลุ้นแบรนด์บ้างแล้วก็บางตัวก็อย่างเมื่อกี้มันมีความแฟชั่นนิดนึง นี่ เนี่ยยางยังใหม่ๆเลย
มีสายปรับ ขาจำได้ด้วย
ขาจำก็มีนะเนี่ย
ไม่ใช่เอวยังยืดทั้งกระสอบเนาะเป็นงาน
ใช่มันงานค้าครับไม่ใช่เป็นยางยืดอย่างเดียวนะมีทั้งซิปมียางยืดมีเป็นผ้าร่มเป็นแบบเป็นแบบ เขาเรียกไงอ่ะเป็นแบบติดซิปก็มีเหมือนกันจะค้าไป ผูกเชือก
รุ่นนี้ขายออนไลน์ตลาดนัดได้หมดเลย
ขายออนไลน์อาจร้านขายใน TikTok เนี้ยได้หมดเลยครับขายง่ายกางเกงพวกเนี้ย ซื้อง่ายขายคล่องครับ
หรือเอาไปคู่กับงานเสื้อกีฬา
จะคู่กับเสื้อกีฬาก็ได้เสื้อยืด cotton เสื้อยืดทั่วๆไปได้หมดเลยเพราะว่ามัน match ครับกางเกงพวกเนี้ยง่าย
ผ้าเบาใส่สบาย
ผ้าเนื้อผ้าเบาใส่สบายอย่างที่บอกบ้านเราเมืองร้อนเนอะกางเกงเงี้ยยังไงมีทุกคนแน่นอนไม่ต้องกลัว
ของผู้หญิงก็มีของผู้ชายก็มี
โอ้โหตัวนี้ สีมันแจ่มแมวเลยนะ
อันนั้นผิดสเปค
ผิดสเปค ว้าวแซ่บนะ
โอ้โหนี่สีแซ่บมากเลย
ของผู้หญิง
ผ้าร่มนั้นเนี่ยแต่สีแบบตัวแม่มากเลย
ตัวนี้
ใส่ออกกำลังกายได้
แต่ก็ใส่ออกกำลังกายได้นะ อันนี้ เดี๋ยวนะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นผ้าร่มเนาะแต่ก็อาจจะเป็นงานผ้ายืดไปด้วยนะคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นผ้าร่มครับผม จะปนๆกันไป แต่
เอาแล้วก็ไม่บอก
นี่อย่างเงี้ยสี่ส่วนในกระเป๋ามีหลังแล้วก็มีออกข้างอย่างนี้ เนี่ยงานจีนเขาจะไม่ได้เน้นแบรนด์เลยบอกแต่ก็สวยนะเนี่ยกระโปรงกระเป๋ามีครบเลย สภาพดี แบรนด์ก็มีให้ลุ้นตาก็ตามที่เห็นเลย
นี่อะไรนะ
นะเมื่อกี้เหมือน Adidas จะออกไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงAdidas
ติดแบรนด์ไปหลายตัวแล้วนะ
ถือว่าเยอะนะถือว่าติดแบรนด์เยอะครับ
นี่แค่หัวหัวนะครับมีเพียบเลย
นี่
พวกแบรนด์เนี่ยเอาไปทำราคาได้เลย
ใช่ เนี่ยยังเนี่ย
ไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย
ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยลูกค้าเนี่ยดูดิเนี่ยออกหัวไปเยอะแล้วนะเนี่ยยังไงก็คืนทุนแน่นอน นะมาเจอของดี
อันนั้นแบรนด์ไหมจ๊ะ
แบรนด์ครับเนี่ย NBA เป็นตัวพวกบาสนะครับตัวนี้นี่ ยางใหม่ๆเนี่ย แต่ลูกค้าแค่เอาไปซักเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ยพร้อมขายได้เลยครับเนี่ยเพราะผ้ามันดีอยู่แล้ว มาลุ้นกันต่อ
โชว์ยังเอ้ยยังไม่เห็นเลย เอา
ปลายห้อยไหม
ไปห้อย
ปลายห้อยด้วย
ได้ปีด้วย
ไนกี้ไปห้อย
เนี่ยยางใหม่กิ๊บ นี่
อาจจะแจ๋วนะ
ดาว
อาดิดาสไหม
ดาร์
โอ้ ออกเยอะเหมือนกันเนี่ย
ตัวไหนที่ไม่ใช่ผ้าร่มอ่ะผิดสเปคอะพี่เบิร์ดไม่ต้องโชว์นะ
จ้ะ
อย่างตัวลายเมื่อกี้
ไม่เห็นผ้าเหมือน มันเหมือนผ้าร่มเลยอะตะเกีย ตอนจับอะ นี่งานนี้
โกยอะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตโกยนะครับผม เยอะเหลือเกิน
มีงานปักของไนกี้
แม่กิน ตัวนี้
KNA
ตัวสวยๆไปถ่ายคลิปสั้น มีแบรนด์ไหม
อันนี้แบบ มัน อันนี้มันไม่ได้ออก
โอ้โห
ผ้าล่มมันเป็นผ้าเขาเรียกอะไร
ผ้าสเปนเด็ก
ผ้าเป็นเด็กก็
แต่มันเป็นของ Adidas
ส่วนใหญ่เป็นงานผ้าร่ม แต่อาจจะติดผ้ายืดผ้าสเปนเด็กไปด้วยสำหรับเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ Under Armour นี่ยางดีๆอยู่เลยนี่ครับโลโก้
พี่ก้มทำไมพี่สบาย พี่ปวดหลังตาย หาแบรนด์ก่อน
Adidas อีกแล้ว นี่ครับ Adidas
โอ้ยสวยมากเลยตัวนี้
นั่นแหละไม่ต้องก้มพี่
นี่
ประมาณนั้นแหละ
นี่ว่ะ
เอ้ย
ดูภาพ
อาดิดาสจ้า
นี่ไง
ครามซี
เนี่ยถ่ายอย่างนี้เลยนะ สวย
แยกผู้หญิงมาด้วย
นี่
คนซื้อเดี๋ยวต้องหาครับ
อันนี้คือผ้าสเปนเด็ก
เนี่ยผ้าสเปนเด็ก นะ อันนี้ขายาว
ว้าว ไนกี้ไดซี
361 นี่จะออกเยอะนะแบรนด์
โอ้ผ้าไดฟีด
นะ
จัดไป ก็เป็นอีกตัวแนะนำนะครับลูกค้ากับลูกค้าดูแล้วแบบว่าอยากจะลองไปขาย ก็เป็นงานจีนนะแต่ว่าไม่แพ้งานเกาหลีงานญี่ปุ่นงานรุ่นพี่เลยก็ เป็นทางเลือกหนึ่งให้ลูกค้าพิจารณาดูนะ
ตำหนิมีประมาณเท่าไหร่คะรุ่นนี้
ตำหนิก็ ผมตีไปแบบกลมๆไปนะไม่เกิน20ครับแต่ว่าเห็นตอนนี้คือผมตีไปแค่ประมาณ10แต่ผมตีไปเยอะสุดยังไม่น่าเกิน20สภาพดีมากเลยครับ
20 ตัวหรือ 20%
20% ครับผม
ตำหนิที่ปนไปก็อาจจะมีประมาณไหนบ้างคะ
ก็ตำหนิเท่าที่เห็นก็เป็นพวกรอยเป็นรอยดำรอยขาวเปื้อนฝุ่นเปื้อน
ยางตาย
นิดหน่อยครับผมก็ซักได้นะ
ติดจริง
ซิปอาจจะแบบว่าซิปแตกบ้างเล็กน้อยหรือว่ากระดุมอาจจะแบบว่าหลุดมาบ้างแต่ก็คือใช้งานได้นะครับ
ยางตายมีสิทธิ์ไปแต่ว่าไม่เกิน 20%
ใช่ครับผมยางตายก็คือมาผมตีไปไม่เกิน20แต่ถ้าเนี่ยให้ดูก็คือยังดีๆแทบทุกตัวเลยเท่าที่จับ
โกยเลยจ้ะโกยได้เลย แยกแบบ
ขออนุญาตโกยนะครับคุณลูกค้า แนน
ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับปรากฏใหญ่อยู่ด้านบนคลิป
สนใจก็สั่งซื้อ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้ โทรรหัสอีกสักรอบครับผมKing โพดำครับผม ANTP ครับผมตัวนี้ สนใจทักแอดมินหลังบ้านได้เลย
มีแค่3ลูก
ตัวนี้มาแค่3ลูกนะก็ช้าหมดอดนะครับลูกค้า ไม่น่าอยู่นาน นี่ เนี่ยอันนี้เหมือนกับแบรนด์ปะผมจำชื่อไม่ได้นี่
แก๊ปป้า
ไนกี้แบบว่า
จำนวนน่าจะเกิน
เนี่ยแบรนด์ออกเยอะนะลูกค้าเนี่ย
เกินค่ะ
เป็นงานจีนแต่เนี่ยลูกค้าแต่แบรนด์ถือว่าออกเยอะนะราคาโอเคด้วยผ้าก็ดี นี่
นี่มีกระโปรงกระเป๋าไว้ด้วย
เอา เอ้ย
มีแค่3ตัวนะลูกค้าอย่าคิดนานหมดแล้วหมดเลยนะ
สามกระสอบ
3 กระสอบครับผม ตัวแล้วกู อาดิดาสนี่ครับ นี่ ยืดอยู่เลย
ที่คุมขมับเมื่อกี้กล้องเห็นนะ เก็บทรงหน่อย
ใจเย็นนะพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่อะไรวะเนี่ย ดูก่อนโอเคแล้วกัน
อุ้ยลมเลย
โอ้ลม นี่แบรนด์อีกไหมเนี่ยไม่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง
อาดิดาส
แบรนด์อะไรคะ
อาดิดาสครับผมแต่โลโก้อันนี้ไม่ค่อยชัดนะแต่มันอาดิดาสเนี่ย
อ่า
แบรนด์อันนี้อาจจะไม่ใช่แบรนด์
แสงสะท้อนนิดนึงนะ
จะอาร์ต
เออ
เป็นสกรีน
อุ้ยอันนี้ก็สวยอาดิดาส
นี่
เอ้ยโอเคนะเนี่ย
โอเค
ราคานี้
แบรนด์ออกเยอะมากเลย
แบรนด์เยอะทรงสวย
แนะนำลูกค้าหน่อยค่ะพี่เอาไปขายประมาณตัวเท่าไหร่ดี
เอาทรงขอทรงค่ะ
ก็ถ้าพวกนี้ตัวละ80ก็ได้ถ้า80ถึง100ถ้าไม่ติดแบรนด์นะแต่สภาพดีถ้าขายแบบไวๆเลย80ถึง100ติดแบรนด์เนี่ยก็150 200ขายออกสบายๆครับลูกค้า แต่พวกเนี้ยในกงไนกี้เมื่อกี้200ก็ขายได้นะถ้าสภาพดีๆตัวไหนสวยๆทำราคาเลย
จะมีงานแฟชั่นไปด้วยเนาะเพราะว่า
มีแค่งานแฟชั่นติดไปด้วยนะ
ไม่ได้เน้นแบรนด์รุ่นนี้
อย่างเงี้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องแฟชั่นครับผมนี่ Quiksilver นี่ป้ายห้อยด้วยนี่
นี่กางเกงเซิร์ฟ
เซิร์ฟติดเซิร์ฟไปด้วยนะคะ
Quiksilver นี่แบรนด์นะ ป้ายห้อยเลยเนี่ยทำราคาได้สบาย แบรนด์อีกไหม ไม่ใช่
นี
ฉันว่าเสื้อขาว
่ อดีชอบ
เราต้องย้าย ไปข้างบนแน่เลย
เอ้ยร้อนอ่ะ
อลิ มีทางของอลิชัด
ไม่ต้องโชว์เนี่ย
เนี่ย80 100ขายได้สบายครับลูกค้าสภาพอย่างเงี้ยถ้าไม่มีแบรนด์เงี้ย สภาพดีครับลูกค้า จัดไป
ดาว
จัดไปหัวเสือ
Dry-fit ผ้า Dri-FIT ก็จะระบายอากาศได้ดี
มีติดผ้าไดฟีทเงี้ยระบายอากาศดีออกกำลังกายเนี่ยร้อนๆเนี้ยสบายครับ
เหมาะกับการใส่ออกกำลังกาย
บ๊อบบี้
แห้งไวซักง่าย
แบบนี้
เดี๋ยวขออนุญาตลือนะครับลูกค้า
โกยมาได้เลยจ้ะพี่โกยได้เลย
โอ้ยเลย
ขออนุญาตโกยนะจ๊ะ
โกยได้เลยจ้า
เดี๋ยวค่อยนั่งคัดอีกหน่อยนึง
โอเคมันเยอะเหลือเกินแต่เนี่ยหัวเนี่ยออกไปเยอะมาก
เดี๋ยวฝากงานลูกค้าอีกรอบนะเดี๋ยวแนนจะปิดไลฟ์ละ
ได้ครับ โอเคก็ยังไงก็ขอฝากงานไว้ด้วยนะครับผมKing โพดำรหัส
TP
ANTP ครับผมงานเป็นงานผ้าร่มค้า3ส่วน4ส่วน5ส่วนนะครับค้าหญิงชาย
ไอโฟทำอะไร
ไอ้เฟิร์ส หานี่
นี่
ราคารายละเอียดอยู่ด้านบนคลิปใครสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย
ก็ราคาก็อยู่บนคลิปนะก็เนี่ยแคปได้เลยรายละเอียดนะครับผม เมื่อกี้เหมือนเจอแป๊บๆไปไหนละ นี่ ยางยังดีอยู่เลยตัวนี้ เนี่ยออกแฟชั่นด้วยนะตัวแบบเมื่อกี้
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวปิดคลิปได้เลย
โอเค
โอเคก็ยังไงก็ฝากรหัสนี้ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคนสวัสดีครับ